สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันก่อนแนะนำตัวกันก่อน
โอเคครับ สวัสดีครับ ชื่อเจมส์นะครับ JamesPrescott ครับ
สวัสดีครับ ผมกาด-Kadploysupa ครับ
สวัสดีครับ ผมแฟมครับ FamThanuphat ครับ
สวัสดีครับแมทธิวนะครับเดวิดแมทธิวโรเบิร์ต
มาจากเรื่องอะไรคะ
ครับผมพวกเรามาจากซีรีส์เรื่อง LoveAlert นะครับ มีคำเตือนโปรดระมัดระวัง
ครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างความรู้สึกทั้งสี่คนที่มาร่วมงานไว้
โอ้ยก็ดีใจมากปีที่แล้วก็มาร่วม
ใช่
ฮะก็ขอบคุณมากที่ได้มา วันนี้เอ้ยวันนี้
เป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานนี้ครับผมแล้ววันนี้ก็มีน้องน้องใหม่ของเรามาด้วยครับผม
ปีที่แล้วก็มาครับแต่ว่ามาคนละเรื่อง
ใช่รอบนี้ก็ได้มาด้วยกัน
ใช่ แต่รอบนี้ได้มาด้วยกันยินดีมากครับ
แล้วอันนี้มีเชิญรางวัลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ครับใช่ครับวันนี้มาเชิญรางวัล
เชิญรางวัลครับ
ไม่รู้สึกยังไงบ้างได้เชิญรางวัล
เฮ้ย
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นนะครับ
ตื่นเต้นเหมือนรับเองเลยเปล่า
เฮ้ยไม่ได้ดิเดี๋ยวปีหน้าต้องมารับเองแล้ว
แล้วนะแล้วนะ
คือมันเลิศ
รอดูเดี๋ยวรอดู
เพราะปีที่แล้วเราก็ได้มีโอกาสได้เรียกว่าไงนะ
ประกาศ
ประกาศใช่ขึ้นประกาศแล้วก็ได้ขึ้นโชว์ด้วยแต่ปีนี้ก็มาเป็นผู้เชิญรางวัลแทนครับผมแล้วก็มีน้องๆมาเชิญรางวัลด้วยรอบนี้
ใช่ครับ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นไม่สะดุดหรอก
ไม่สะดุดไม่สะดุดไม่สะดุด
แต่ถ้าสะดุดนี้แบบเราได้มีมเลยนะ
คอนเทนต์เลยนะ
เออไวรัลเลย
หรือว่าเราควร
เราควรสะดุดเหรอ
เออถามถึงซีรีส์กันบ้างดีกว่า
ครับ
เป็นไงคะ EP ล่าสุด
เป็นไงบ้างอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ก็ถือว่า EP ล่าสุดเป็น EP 3เนาะ on ไปเมื่อวาน ก็ถือว่าเป็นการปูถ้าเรียกได้ก็เรียกว่าเป็นเฟสหนึ่งแล้วกันว่าปูความต้องการของแต่ละตัวละครและว่าความแค้นหรืออะไรมันมาจากไหนครับ
ใช่ครับผมแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเริ่มเข้มข้นขึ้นไปอีกครับผมในเฟสต่อไปครับเฟสที่2ผมเรียกว่างั้นแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีช่วงที่ตัวละครเขาเปลี่ยนไปอีกแบบ
ถือว่า EP 1 2 3นี่เป็นแค่น้ำจิ้ม
ใช่ใช่ใช่ main course มันอยู่หลัง
แล้วเป็น main course เบาๆแต่ว่าแบบดูไม่ค่อยเบาเท่าไหร่
เบาๆฮะเป็น
เป็นแค่ appetizer เฉยๆครับ
เดี๋ยวจะเข้า main แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ พี่ถัดไปน่าจะ main แล้วล่ะ
เดี๋ยวได้เห็นแน่ครับบอกเลยว่าต้องสะดุดตาทุกคนแน่
เรา EP 2ข้างเตียงมันเกิดอะไรขึ้น
ๆนั่นสิ
เฮ้ย
ต้อง
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ต้องถามเต๋ว่าเกิดอะไรขึ้นทำอย่างนี้กับเพื่อนได้ไงอ่ะ
ผมนอนของผมอยู่ดีๆผมก็นอนของผมอยู่ดีๆแหละ
แล้วเราลงไปหาเขาทำไมอ่ะ
ผมอยากนอนด้านล่างบ้าง
ไม่แล้วทำไมเราไม่เตือนอ่ะ
เราหลับไง
เราไม่ได้หลับเราได้ยิน
เราหลับแล้วตอนนั้นน่ะ เรานอนไว
เขาแซวกันนะพี่กาดหายใจออกไหม
โอ้โห
โดนรัดแน่นมากใช่ไหม
แน่นมากครับเอาจริงๆคือแบบหายใจไม่ออกแล้วดูมือน้องกับหน้าผมสิ
มือโทหน้า
คือแบบปิดทั้งหน้าทั้งตัวเลยคือรัดสู้แรงไม่ได้เลยฮะวันนั้น ผมไม่รู้ว่าใครแบบอึดอัดกว่ากันนะข้างล่างหรือข้างบนนะ
ใช่ ข้างล่างหรือข้างบน
แน่นพอๆกัน
ด้านล่างถือว่าตื่นเต้นแล้วกัน
ใช่
ร้าวใจร้าวใจ
ข้างบนคือระทึกขวัญ
ไม่เล่าบรรยากาศการถ่ายทำให้ฟังหน่อยไหมในแบบ
อืม
ฉากที่เป็นไวรัลเลยของ EP
บรรยากาศการถ่ายทำก็
เอาตรงๆตอนแรกนะผมพวกผมคิดไว้เลยว่าต้องขำกันแน่ๆแหละแต่พอ
ใช่ใช่
ไปถ่ายจริงอะมูดมันคนละอย่างเลยฮะมันกลายว่าเออทั้งรู้สึกทั้งแบบเห็นแล้วแบบโอ้โห
ใช่ครับ
มันคิดไปด้วยมันคอยตามไปด้วยว่าแบบ
เออมัน
เฮ้ยทำไมเพื่อนรักเรามันทำอย่างนี้กับเราวะ
เออ
แล้ว
รู้สึกว่าบรรยากาศมันก็ถามว่าตอนแรกมันตื่นเต้นนะเพราะว่าถ่ายด้วยกันรวมเฟรมกันสี่คนอะแล้วแบบว่าต้องมองในมุมมองแบบว่าของตัวจิมมี่เองที่มองลงมาก็แบบว่าเฮ้ย เราจะขำเพื่อนเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเราจะเขินอะไรเงี้ยเพราะว่ามันต้อง love scene ด้วย
ใช่มันเป็น love scene ที่อยู่ด้วยกันสี่คนด้วยครับ
ใช่ love scene สี่คนครับ มันก็เลยแบบมีความเขินนิดนึง
ไม่แล้วพอแบบ on air เป็นยังไงบ้างเราแบบได้เข้าไปอ่าน feedback ในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย พวกผมมันดีใจมากเลยฮะคือ ตอนแรกเราก็ไม่ได้นึกถึงขนาดเนี้ยถึง feedback กับว่า เอาเอาเออโทษทีครับ <laughs> ตอนแรกถือว่ากังวลกันครับว่าแบบ
อืม
ว่าผลลัพธ์มันจะออกมายังไงเพราะว่ามันก็เป็นซีนที่ รู้สึกว่ามันแรงอะฮะ
อืม
เลยไม่รู้ว่า feedback จะเป็นไงแต่พอ feedback ออกมาคือ
ดีนะค่อน
คนชอบ
ทุกคนชอบมาก
ข้างดีครับเพราะว่าทุกคนก็ชื่นชอบในซีนนี้มากทุกคนแบบว่าตัดไปลงอะไรเงี้ยรู้สึกโอ้ภูมิใจมากเลย รู้สึกชื่นใจขึ้นมาทันทีครับ
อ่ะแล้วเราล่ะแบบที่เป็นคนแสดงอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงตอนที่แบบฉากนี้มันออกมา
อืมรู้สึกไง
รู้สึกว่า success ไหม success ไหม
success นะ
ว่าเขาตัดออกมาสวยมาก
เราเป็นคน
ใช่
ใช่เขาตัดออกมาได้ดีมากคือ
ครับ
ตอนถ่ายทำมันอาจจะแบบ มันเราต้องเล่นแบบจุดหนึ่งเนาะแต่พอตัดออกมาแล้วเพิ่มเพลงเพิ่มอะไรเข้าไปด้วยอ่ะ
อืม
มันทำให้แบบ
ซีนมัน complete ละกันใช่มันเป็นซีนที่แบบครบแล้วก็สนุก
อืม
คือถือว่าออกมามันเป็น feel แบบศิลปะเนาะมันไม่ได้ดูแบบว่า
ใช่ใช่
ใช่ใช่มันเป็นศิลปะในการนั่นแหละครับ
ขนาดนั้น ขนาด1 ถึง 3ยังขนาดนี้แล้ว EP ต่อๆไปล่ะ EP 4 วันอาทิตย์นี้
โอ้โห
โอ้ก็
เออ
ให้เยอะแน่นอนครับ
ให้เยอะแน่นอนครับเพราะว่าเหมือนที่พูดไปว่ามันแค่น้ำจิ้มมันแค่นิดเดียวเองนะเนี่ยแต่ว่า
ให้เยอะ
EP ถัดไปบอกเลยว่าเต็มร้อยแน่นอนครับ
ไม่ใช่เฉพาะ NC แต่ว่าเนื้อเรื่องผมว่าเนื้อเรื่องของเรื่องพวกเราเนี่ยเข้มข้นมากครับเพราะว่าเนื้อเรื่องของเรื่องเนี้ยมันเอาถ้าพูดในความรู้สึกผมนะมันเป็นความรักที่ทุกคนอาจจะต้องเคยผ่าน
มันเข้มข้นขึ้นไป อืมความรักช่วงวัยรุ่น
เคยชอบคนเดียวกันกับเพื่อนใช่ฮะผมเลยรู้สึกว่าทุกคนน่าจะคล้อยตาม feeling คล้อยตามเนื้อเรื่องของเรื่องนี้ได้
ครับผม
ชอบจริงๆคอยตาม
อ่ะให้ลอง spoil แบบสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูอะไรเงี้ยว่าแบบมันเป็นความสัมพันธ์แบบไหนแบบใครรักใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะ spoil
ใครรักใคร จะบอกว่า
เริ่มต้นมาเพื่อนรักสองคน
อ่ะเพื่อนรักกันครับสองคนนี้เพื่อนรักกัน อันนี้คือพี่ชายของผม
พี่ชายของคนนี้ แล้วก็คนนี้ก็เป็นน้องคนสนิทของ
โต ใช่
โตครับผม
ใช่
ใช่แล้วก็เรื่องราวก็จะเกิดจากการที่เจ้าตัวจิมมี่นะครับพระเอกของเรานะครับผมแบบชอบฟ้า แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีวิธีไหนที่จะไปถึงเขาได้ก็เลย มารู้ว่าพี่โตพี่ชายของเต๋อะเขาสนิทกับฟ้าก็เลยหาทางเพื่อจะเข้ามาทางฟ้าให้เข้ามาทางโตเพื่อไปหาฟ้าครับ
สนิท สนิทกับพี่ฟ้า ใช่ครับเหมือนใช้เป็นสะพาน
ใช่แต่ระหว่างนั้นเองก็ทำให้เขาเหมือนเกิดไม่รู้ใจตัวเองขึ้นมาระหว่างทางนั้น
อืม ใช่
สับสนขึ้นมาใช่
ใช่
อ่ะสุดท้ายอ่ะ
แล้วก็ อ๋อแล้วก็หลังๆนี้ก็ยังมีแบบตัวละครพิเศษอื่นๆเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับเพิ่มมาสร้างสีสันให้กับเรื่องนี้อีกครับผม
อืม
อ่ะสุดท้ายให้ฝาก EP ต่อๆไปหน่อย
EP ต่อไปใช่ไหมครับ
เออ
บอกเลยว่า
เออ
ให้เยอะแน่นอนครับค่อนข้างที่
ให้อะไรให้อะไรเยอะไม่รู้นะ
ให้อะไรเยอะ
เฮ้ย
ให้ ให้หลายอย่างครับผม
ให้หลายอย่างครับทั้ง ความรักหรือ
น้ำตา
น้ำตาก็ได้หรือ ความหวานความแซ่บบอกเลยว่าทุกอย่างมัน fulfill มากจริงๆใน EP ถัดไป
ใช่ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมซีรีส์ของพวกเรานะครับ LoveAlert มีคำเตือนโปรดระมัดระวังนะครับผมสามารถรับชมได้ทางช่อง 8 กดหมายเลข 27 ครับทุกวันอาทิตย์เวลา
27 ครับ
4 ทุ่ม 15 และรับชมย้อนหลังได้ทางวิวครับผม
และ inter fan สามารถรับชมทางกาก้าอุลาล่าด้วยนะครับ
Okay, you gonna say it in English?
Yes
Okay, don't forget to check our new series out called LoveAlert. It's streaming right now on Channel 8. Just press your cable to number 27. And for applications, you can watch it on.
You can watch us on Viu and also Gaga Ulala.
And so yeah, so stay tuned for more. Episode 4 is coming next week, so thank you so much.
It's gonna be interesting.
Yeah, it would be.
<laughs> Let's go.
อ่ะโอเคขอบคุณ
ครั
คร
บ
ค่ะ insert ก่อน
ับ
อ่ะ insert